ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1228 ตอน หลวงปู่เดินหนกล่าวถึงหลวงปู่สวงพระกินดิน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อ 20 กว่าปีก่อน เรื่องราวของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ยังไม่โด่งดังเป็นพลุเหมือนเช่นทุกวันนี้ สมัยนั้นยังมีคนบางกลุ่มที่ไม่ยอมรับท่าน บ้างก็คิดว่าท่านไม่ปกติก็มี บางคนในสมัยนั้นไม่ได้เคารพศรัทธาหลวงปู่สวง พูดตามตรงเลยว่าบางคน เคยได้ยินชื่อหลวงปู่ก็เพียงแค่ผ่านๆ แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจ มีอยู่วันหนึ่ง มีศิษย์หลวงปู่เดินหนคนหนึ่ง ที่ชอบเสาะหาพระขลังอาจารย์ดีไปทั่วทิศ เขาเข้ามากราบหลวงปู่เดินหน ระหว่างที่นั่งคุยกับหลวงปู่เดินหนอยู่นั้น เขาได้สอบถามเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณวิเศษในช่วงเวลานั้น เขาถามหลวงปู่ถึงหลวงตาจันที่โด่งดังมากในขณะนั้น ว่าเป็นพระอาจารย์ที่ขมังเวท ถามว่า ในอดีตกลับชาติได้มาเกิดจริงหรือไม่ พอหลวงปู่เดินหนท่านได้ฟังคำถามเท่านั้น ท่านถึงกับหัวเราะในลำคอ <laughs> แล้วตอบเรื่องหลวงตาจันว่า แม้จะไปหาก็เสียเวลาเปล่า ถึงไหว้ไปก็เสียกำลังใจ ต่อไปจะรู้ เอ็งพูดไปก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาแห่งความจริง คือโดยปกติแล้ว หากมีใครมาถามเรื่องพระสงฆ์รูปใดๆก็ตาม โดยมากแล้วหลวงปู่เดินหนมักที่จะไม่ตอบตรงๆในเรื่องเกี่ยวกับพระรูปนั้นๆหลวงปู่มักจะเลี่ยง นอกจากกรณีพระสงฆ์ที่ทำผิดร้ายแรง หลวงปู่จะพูดเป็นปริศนา หรือว่าคำผวนให้ไปตีความเอาเอง และในอีกกรณีหนึ่ง ก็จะเป็นพวกที่มีคดี หรือได้มีการเปิดโปงถึงความผิดบาปในสิ่งที่ไม่ดี คือถ้ามีคนถามแบบนี้แล้ว หลวงปู่ถึงจะตอบว่าดีไม่ดีอย่างไร ซึ่งผลสุดท้ายแล้วหลวงตาจันผู้โด่งดัง ก็ต้องลาสิกขาอย่างที่รู้ๆกัน ในการต่อมา ก็มีผู้ถามหลวงปู่เดินหนถึงพระเขมร ว่าในเมืองไทยเนี่ย ยังมีพระเขมรที่ปฏิบัติดี หรือเป็นพระอริยเจ้า แบบที่ไม่เล่นไสยดำของต่ำยังมีอยู่หรือไม่ หลวงปู่เดินหนตอบลูกศิษย์สั้นๆว่า ชื่อสวง อีกทั้งยังกล่าวเสริมอีกว่า พระรูปนี้กินดิน ให้ไปตามหาเอาเอง อยู่ทางอีสาน เมื่อศิษย์ได้ยินดังนั้น ด้วยความที่อยากรู้ว่าพระรูปนั้นเป็นใคร จึงไปสืบถามจนได้ความว่า น่าจะเป็นหลวงปู่สวง หรือว่าหลวงตาสวงอย่างแน่นอน เพราะว่าหลวงปู่สวงรูปนี้ เวลาท่านตอนที่รู้สึกไม่สบาย ท่านจะขุดดินมากินว่าเป็นยา ภายหลังลูกศิษย์ได้มาสอบถามหลวงปู่เดินหนอีกครั้งว่า พระที่หลวงปู่เดินหนบอกว่าชื่อสวงนั้นน่ะ ใช่รูปเดียวกันกับที่ผมไปพบหรือไม่ หลวงปู่เดินหนท่านตอบสั้นๆแค่ว่าใช่ หลวงปู่สวงรูปนี้ หลวงปู่เดินหนกล่าวถึงไว้อย่างชัดเจนว่า เป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณขั้นสูงสุด บารมีธรรมสูงส่ง แต่เป็นผู้ปฏิบัติตนแบบไร้รูปแบบ ถ้าหากว่าเราจะอธิบายกันแบบชาวบ้านก็จะเปรียบเสมือนกับเป็นทหาร ก็จะนับได้ว่าหลวงปู่สวงนั้นเป็นประเภททหารหน่วยรบพิเศษ คือจะต้องอำพรางตัวไม่ให้ใครจับทางได้ หรือว่ารู้ว่าเป็นใครอย่างไร ความจริงแล้วหลวงปู่สวงสื่อทางจิต คือสามารถที่จะพูดภาษาสัตว์ได้ทางจิต ก็นับว่าท่านเก่งมาก แต่ท่านไม่แสดงตัว ชอบทำตัวเป็นบ้าเป็นใบ้เพียงเพื่อให้พ้นไปวันๆ ไม่อยากจะให้ใครมารบกวนท่าน ส่วนที่มีผู้สงสัยว่าถ้าหากว่าหลวงปู่สวง ไม่อยากจะให้มีใครมารบกวน แล้วก็เป็นพระระดับสูง และทำไมหลวงปู่สวงจึงไม่อยู่ในป่าลึก เพื่อหลีกเร้นจากผู้คน หลวงปู่เดินหนจึงอธิบายว่า เพราะว่าหลวงปู่สวง ท่านยังมีภาระและหนี้เศษกรรมบางประการติดอยู่ หลวงปู่สวง จึงต้องกลับมาสงเคราะห์ผู้คนที่มีหนี้สินติดค้างกัน หรือเคยมีคุณที่เคยเกื้อหนุนมาในอดีตให้หมดเสียก่อน เมื่อหมดแล้วหลวงปู่สวงจะจากไป หลวงปู่สวงจะย้ายไปเรื่อย จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ไปตามที่หลวงปู่สวงจะให้เป็น นี่เป็นคำพูดเพียงบางส่วนที่สืบถามจดจำคำกล่าวของหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรที่ได้กล่าวถึงหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินดังนี้ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะเล่าต่อไปนี้มีชื่อเรื่องว่า จีวรกับย่ามหนักจนรถบรรทุกแล่นไม่ออก เรื่องนี้เกิดจากว่ายายสอนเนี่ยชาวอำเภอขุนหาญเมืองศรีสะเกษ เคยถูกหวย จากเลขที่หลวงปู่สวงได้เขียนเลข3ตัวใส่ข้างฝา ตอนที่หลวงปู่แวะไปที่บ้านของยายสอน ก็ทำให้ยายสอนได้เงินจากเลขหลวงปู่อยู่โขเลย ต่อมายายสอนก็อยากจะได้เลขอีก จึงได้เหมารถ6ล้อไปหาหลวงปู่สวงที่บ้านละลม เป้าหมายก็คือว่า จะรับเอาหลวงปู่สวงไปพักที่บ้าน เมื่อไปถึงเถียงนาของหลวงปู่ หลังจากที่กล่าวนิมนต์หลวงปู่แล้ว หลวงปู่เฉย ไม่แสดงอาการว่าอยากจะไปหรือไม่อยากไป จนยายสอนเนี่ยอดรนทนไม่ไหวยายสอนก็ถือวิสาสะฉวยย่ามแล้วก็ผ้าคลุมหลวงปู่สวงขึ้นเอาไปไว้บนรถหกล้อ นึกในใจว่าถ้าเขาทำแบบนี้แล้วหลวงปู่สวงคงจะต้องยอมไปด้วยแน่ๆแต่หลวงปู่สวงกลับนั่งเล่นนอนเล่นเฉยอยู่ จวนเจียนที่จะมืด ก็ยังไม่ลุกไปไหน แล้วเจ้าคนขับรถหกล้อก็เห็นว่ามันใกล้จะมืดค่ำแล้ว ก็เลยหันมาเร่งยายสอนให้กลับขุนหาญกันเถอะ จนยายสอนก็ยอมกลับ คนขับรถจึงขึ้นรถ แล้วก็สตาร์ทเครื่องรถหกล้อ แต่ปรากฏว่า เมื่อเข้าเกียร์แล้วดูเหมือนว่ารถมันจะแล่นออกไปไม่ได้ มันมีอาการเหมือนกับรถบรรทุกของหนักเกินกำหนด พอเร่งเครื่องเต็มที่ เครื่องก็น็อกแล้วก็ดับไปเฉยๆเป็นเช่นนี้อยู่หลายครั้ง จนทุกคนอ่อนใจ คนขับก็จนปัญญา จนลงมาจากรถ แล้วก็เดินเข้ามากราบหลวงปู่ พร้อมกับบอกกับหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ ผมอยากจะกลับบ้านและรถมันก็ออกไปไม่ได้เครื่องมันดับทุกที ผมกลัวว่ามันจะมืดจะค่ำลูกเมียผมจะเป็นห่วง ทำยังไงดีครับหลวงปู่ หลวงปู่สวงได้ยินก็หัวเราะแล้วก็พูดว่า รถมันหนักย่ามกับผ้าคลุม เอาลงมาเสีย รถมันก็วิ่งออกไปได้ พอสิ้นเสียงที่หลวงปู่บอก ทั้งคนขับรถแล้วก็ยายสอนจึงนึกขึ้นมาได้ว่า ต่างก็ลืมเรื่องย่ามกับผ้าคลุมของหลวงปู่ไปเสียสนิทเลย ปรากฏว่า เมื่อเอาย่ามกับผ้าคลุมลงมาจากรถมาถวายคืนให้กับหลวงปู่เท่านั้น รถก็แล่นออกไปได้เป็นปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เรื่องราวของหลวงปู่สวงเนี่ยฟังแล้วเข้าใจยาก แต่ง่ายที่สุดที่เข้าใจได้คือ หลวงปู่สวง ไม่ได้อยู่อย่างเรา ไม่ได้อยู่ด้วยเงื่อนไขอย่างที่เราท่านอยู่ หลวงปู่สวงคือสิ่งที่เหนือความเข้าใจของปุถุชนไปแล้ว วันเวลาที่หลวงปู่สวง อยู่หรือไป ไม่มีความจริงสำหรับเราและท่าน ด้วยว่าหลวงปู่สวง อยู่เหนือสมมุตินั่นเอง ดังนั้น การที่หลวงปู่สวงจะมีกี่กาย มีอายุยืนนานเท่าใด จึงเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะหาข้อยุติได้ สุดวิสัยแห่งการหยั่งรู้ของเรา ผู้เป็นปุถุชน ทราบแต่ว่า ตลอดเวลาที่หลวงปู่สวงอยู่นั้น หลวงปู่ไม่สะสม ไม่มีวัดอยู่ มีอะไรหลวงปู่ก็แจกหมด หรือไม่ก็เผาทำลายทิ้ง เป็นแบบอย่างของพระผู้ละโลกโดยแท้ และถือว่า เป็นตำนานแห่งโลกอุดร ที่ปรากฏเป็นรูปธรรมในปัจจุบัน อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ